Citizens Report A503 in Rockford Hills.
เห็นไหมครับมันก็จะมีเสียงขึ้นนะ ครับแล้วก็มีหน้าต่างกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้ขึ้นมานะครับ เอาละครับผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับวันนี้จะมาสอนลง Callout Interface นะครับ 1.41 นะ mod ตัวนี้นะครับจะแบบว่าเวลามี Callout เด้งมานะครับเจ้าเมนูตัวนี้นะครับก็จะขึ้นมานะแบบนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวส่วนตัวอย่างนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูในเกมนะเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการลงกันเลยดีกว่านะเดี๋ยวลิงก์เจ้าตัว Callout Interface ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้ description นะครับโอเคก็กด download this file มาเลยนะ กด agree and download ครับ ไปที่อันแรกนะครับ main file ตัวนี้นะครับ ไปเลยก็รอประมาณ4วินะครับนะครับเมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยแตกไฟล์อะไรให้เรียบร้อยนะครับก็จะได้2ไฟล์นี้นะครับเป็นโฟลเดอร์ Grand Theft Auto V กับเป็น Readme นะครับกดเข้าไปในโฟลเดอร์ Grand Theft Auto V นะครับก็จะเจอไฟล์เยอะแยะเลยนะครับก็พักไว้ก่อนนะโอเคแล้วเราก็เปิดโฟลเดอร์เกมของเราขึ้นมานะครับนะครับเมื่อเปิดโฟลเดอร์เกมขึ้นมาแล้วนะครับก็ให้เรากลับมาที่ไฟล์ mod ของเรานะครับแล้วก็คลุมดำเจ้าตัวไฟล์ทั้งหมดในนี้เลยนะครับแล้วก็ลากลงมาใส่ในโฟลเดอร์เกมเลยนะ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้ผมลงไปแล้วนะครับมันเลยขึ้นว่าให้ทับนะครับท่านผู้ชมก็ลากลงไปเลยนะไม่ขอทับแล้วกันนะครับโอเค เสร็จแล้วครับอันนี้ก็ปิดไปนะเดี๋ยวเราค่อยไปดูในเกมกันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับวิธีการใช้นะครับการเปิดเมนูนะการเปิดเมนูสำหรับแต่งเมนูต่างๆนะครับให้เรากดไปที่ F8 นะครับก็จะมีเมนูเยอะแยะเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น call out นะครับนี่เห็นไหม ครับอันนี้สวัสดี call out ที่ผมลงไปนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะก็จะมีอันอื่นอีกนะครับ สำหรับการตั้งค่าเจ้าตัว Callout Interface นะครับจะไปที่ Configurator Setting ตรงนี้นะครับอันนี้ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะมารู้ว่าการตั้งค่านะครับเดี๋ยวผมขอ บอกวิธีการเปิดเจ้าตัวกรอบสี่เหลี่ยมก่อนนะครับวิธีการเปิดนะครับให้กด numpad นะครับเลขตรง numpad นะครับเลข6นะ numpad 6นะครับกดครั้งหนึ่งครับปั๊บนะครับมันก็จะเด้งเจ้าตัวเมนูตรงแถบด้านขวาล่างขวามานะครับนะครับบางคนไม่ชอบไอ้เจ้าตัวหน้าต่างสี่เหลี่ยมนี้ให้มันขึ้นตลอดนะครับแล้วก็กด numpad 6ปิดได้นะครับนี่เห็นไหมครับกดแค่ครั้งเดียวนะวิธีการตั้งค่านะครับแล้วก็ให้เราเปิด F8 ไปเหมือนเดิมครับไปที่ config นะครับก็จะตั้งค่าเยอะเลยนะครับอันนี้ก็ลองไปตั้งค่ากันดูนะครับเดี๋ยวว่าผมจะแนะนำนะครับอันที่มันสำคัญนะMDT นะครับก็คือไอ้นี่แหละนะครับไอ้กรอบสี่เหลี่ยมนี่แหละนะครับอันนี้ก็คือ target นะครับในรถนั้นต้องเปิดไว้นะครับอันนี้นะครับก็คือจะให้มันแสดงเนี่ยในเฉพาะที่เราอยู่ในรถเท่านั้นนะครับสมมติว่าผมปิดนะ ผมปิด เห็นไหมครับลงจากรถมันก็จะไม่ดับนะครับแล้วถ้าผมเปิดไว้นะครับเห็นไหมครับมันก็จะดับนะ โอเคนะครับต่อมานะครับก็คือตัวนี้นะครับไอ้ตรงกรอบสี่เหลี่ยมนะครับจะเด้งมาตอนที่มีภารกิจขึ้นมานะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาพอดีนะโอเคอันนี้ทำเอานะครับก็ลองไปปรับกันดูนะครับอันนี้คือระดับเสียงนะครับอันนี้ระดับเสียงอันนี้ก็คือเสียงนะครับเวลาที่เรากดรับภารกิจนะครับ เสียงนี้นะครับก็คือเสียงที่มีภารกิจเด้งขึ้นมานะครับนะครับอันนี้นะจะเป็นเสียงของALPR นะครับโอเคก็สำคัญก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนเมนูของ MDT นะต่อไปนะครับจะเป็นPostal นะครับ Postal เนี่ยจะเป็นเนี่ยนะครับเป็นเห็นไหมครับมันจะขึ้นนะผมกดปิดก็จะปิดนะครับขึ้นจะเป็นแบบนี้นะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับเหมือนว่าตำแหน่งหรือเปล่านะ อันนี้ใครจะเปิดก็ได้นะครับแต่ว่าของผมเนี่ยมีของเจ้าตัวSimple HUD แล้วนะโอเคผมก็ปิดไปนะตัวนี้ต่อไป plate นะครับ plate อันนี้ก็คือเจ้าตัวป้ายทะเบียนเนี่ยนะครับนี่เห็นไหมครับป้ายทะเบียนนะอันนี้ก็คือ plate เนี่ยนะครับจะขึ้นตอนที่อยู่ในรถเท่านั้นนะครับถ้าผมปิดนะครับเวลาลงจากรถเห็นไหมครับมันก็จะขึ้นด้วยนะถ้าผมเปิดไว้แต่ผม true นะครับ ก็จะหายไปเห็นไหมครับโอเค กดกลับไปครับนะครับอีกอันหนึ่งนะครับก็คือวิธีการย้ายตำแหน่งเจ้าตัวป้ายทะเบียนกับ Callout Interface นะครับตรงนี้นะให้เรากดนำ6ค้างนะครับเลขนำ6นะกดค้างไว้นะ กดค้างไว้แล้วปล่อยนะครับมันจะมีเจ้าตัวเมาส์ขึ้นมาเห็นไหมครับ มีเมาส์ขึ้นมาเราก็สามารถคลิกนะครับนะแล้วก็ลากเอาไปไว้ตรงไหนก็ได้นะครับตรงนี้เลยเห็นไหม เอาไว้ตรงไหนก็ได้นะครับเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะแล้วก็สามารถลากป้ายทะเบียนได้นะครับนี่เห็นไหมผมก็เอาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับโอเคเมื่อเราจัดเสร็จแล้วนะครับเราอยากให้ลูกศรมันหายไปนะครับเราก็กดคลิกขวานะคลิกขวานะครับปั๊บเห็นไหมครับลูกศรก็จะหายไปละนะครับทีนี้เราก็อย่าลืมกด save ด้วยนะครับโอเคนี่เท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับนี่เห็นไหม นะครับเดี๋ยวผมลองrequest call ให้ดูนะครับแล้วฟังเสียงนะ เห็นไหมครับมันก็จะมีเสียงขึ้นนะครับแล้วก็มีหน้าต่างกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วกดรับดูนะครับกด yes นะ เห็นไหมครับก็จะมีเสียงด้วยนะครับเวลาเรากดรับภารกิจนะ ถือว่าเจ๋งเลยทีเดียวนะครับ
Roger that. We're on our way.
นะครับเดี๋ยวผมลองอีกสักตัวอย่างนะครับจะกดรับ call out ในเจ้าตัวกรอบสี่เหลี่ยมใน call out interface ดูนะครับเดี๋ยวผมกด request call นะ วิธีการรับนะครับผมก็จะกดเลข6ค้างไว้นะครับ ก็จะมีเมาส์มาผมก็จะกด en route ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับแล้วก็จะรับแล้ว นะ
Copy that. We're moving right now.
วิธีการรับก็มีได้หลายแบบนะครับ ไปครับโอเคนะผมวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ mod ตัวนี้เนี่ยยังมีฟังก์ชันอีกหลายอย่างนะครับท่านผู้ชมเนี่ยก็ลองไปเลือกไปเล่นกันดูนะครับแล้วก็เป็นอย่างไรก็ลองมาคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อให้ผมเนี่ยมีกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็หา mod สนุกๆมาให้ท่านผู้ชมได้ลองเล่นนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่มารับชมครับขอบคุณครับ